เราก็เลยต้องแบบเปิดรูปเขาไปแล้วก็เลื่อนแล้วก็แต่ง
แล้วเขาก็จะบอกมาช้านะมึง ไม่ว่าอีกจะมีเด็กสักกี่คนอีกไม่เคยลืมคนนี้ ส่วนใหญ่ก็ของเขานี่ก็แต่งให้เขานี่
ไม่
<laughs>
ถ้าสมมุติว่ามึงจะจีบคนด้วยเพลงเพลงหนึ่งอ่ะมึงจะจีบเขาด้วยเพลงอะไร
กูแต่งเพลงอยากบอกให้รู้เพื่อที่กูจะบอกว่ากูชอบ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับมาหาเพื่อนๆที่คอนโดของเพื่อนๆนั่นแหละก็คิดถึงไงคิดถึงเลยมาหาเดี๋ยวผมเข้าไปหาคนนั้นดีกว่านะฮะผมเปลี่ยนกล้องใหม่ทุกคน
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ
ไปคุยข้างในดีกว่าข้างนอกมันมืดนะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หอรอบมอ
เอาอีกแล้ว
กูหยอกเล่นเอาไว้วันหลังดีกว่าหอรอบมอเอ๊ะ เหตุผลที่ผมมาในวันนี้นะครับทุกคนครับเพราะว่าเมื่อคืนมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Discord ก็คือผมเนี่ยผมไอคิงไออิกเนี่ย3คนนั่งอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นวันเกิดของบุคคลคนหนึ่งที่อิกชอบมานานแล้วชอบแล้วเคยบอกชอบไปแล้วแล้วก็ คือถ้ามันได้คบมันก็ต้องรู้กันแล้วตอนนี้ก็คือมันไม่ได้คบไงทุกคนแล้วคือสุดท้ายแล้วมันก็ ยังชอบอยู่คือชอบแหละชอบยังชอบอยู่เรื่อยๆแต่ว่าถามว่าระหว่างนั้นมีแวะคุยคนอื่นแบบโอ้ธรรมดาของเพื่อนผมครับผมบอกเลยแต่ว่าถามว่าชอบไหมก็ชอบแล้วเมื่อคืนมันก็ Happy Birthday Happy Birthday คนนั้นไปอะไรอย่างงี้แล้วเขาก็พิมพ์กลับมาว่ามาช้านะมึงอารมณ์แบบเหมือนรอปะเหมือนรอแล้วจากนั้นไอ้เกิดอาการคลั่งรักครับไม่ว่าจะพิมพ์อะไรกลับมาพิมพ์อะไรกลับมาแนนแบบนี้มันก็มันนั่งเขินอยู่ให้ผมกับไอ้คิงฟังร้องเพลงด้วยมีร้องเพลงด้วยแล้วก็ผมก็มี insert เล็กๆน้อยๆให้ดูแต่ว่าเซ็นเซอร์ชื่อนะไม่ว่าใครที่ตัดคลิปนี้อยู่โอเคไหม
ทำลงไปรักที่ลงแค่ เดียว แค่ส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าทำอีกกระวนกระวายจะทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่ายตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของ อีกที่พอต่อใจและอีกคนนี้ต้องทำ
แล้วผมก็คือนั่งขำนั่งตลกมากผมไม่สามารถพูดชื่อได้เดี๋ยวชิบหายกันหมดนะครับโอเคไหมก็รู้กันแค่ว่าอีกคลั่งรักนะครับวันนี้ผมก็เลยแบบงั้นวันนี้เรามาเล่าเรื่องความรักของแต่ละคนที่แบบว่าเคยประสบพบเจอแล้วแบบรู้สึกคลั่งรักมากที่สุดในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าประมาณนั้นครับรออีกมาก่อนไออีกยังไม่ตื่นครับ อีกไม่ได้เลยเพื่อนเฮ้ยเหี้ยคลั่งรักเป็นไงวะเพื่อน
มึงถ่ายที่นี่เลยอะ
ที่เนี่ยมึงย้ายไปถ่ายที่ห้องเขาปะล่ะ
ห้องใคร
ห้องคนที่มึงคลั่งรัก
เขาอยู่บ้าน
อ้าวรู้ได้ไง
เอา
บ้านอยู่ไกลปะไกลที่ไหน
ไกล ไอ้เหี้ยเขาก็รู้หมด
<laughs> ที่ไหน
ปาจีน
เขาอ่ะ
กูเนี่ยนะ
<laughs> ในมึงเล่าเรื่องที่มึงมาอะไรข้างลงข้างรักดิมีไหม
มันคือเขาคือคนที่แค่แบบเรานั่งดูรูปเขาเนี่ยเราสามารถยิ้มได้โดยที่เราไม่รู้ตัวและ
ตอนนั่งซักผ้าตอนนั่งกินข้าวมีนั่งยิ้ม มีไหมเลย
ไม่ทราบมันเป็นไรไม่รู้ว่ามาไง
มีไหมเลยอ่ะ
ก็กินข้าวอยู่ก็นึกอยู่ดีก็นึกถึงความน่ารักของเขามาเคยดูใน TikTok ไหม
<laughs> ที่ซักผ้า
อาการรักเธอ
นั่งคุยไปนั่งคุยนี่คลิปนี้เป็นคลิปนั่งคุยนะทุกคนผมอยาก
จะเห็นหำกูปะ
เห็นอยู่แล้วโธ่
คนนั้นคือใครวะ
ไม่รู้
คนนั้นคือใครวะ
มา
นี่อยู่นี่ก่อนนี่
เอาข้าวกิน
แล้วไอ้แบงค์นะไอ้ที่มึงแบบมีคลั่งรักมีบ้างไหมอาการคลั่งลงคลั่งรักมีบ้าง
ตอนม.ต้น
ใช่เหรอเป็นเรื่องเกี่ยวกับยังไงวะเล่าซี
ก็แบบรักเขามาตั้ง3 ปี
โอ้ยสัตว์
3 ปี
แอบรักเขานะ
เฮ้ยแอบรักด้วยเหี้ยตอนม.ต้นหน้าตาเป็นไงวะหล่อไหม
ม.ต้นเหรอ
หล่อ
ขึ้นให้ แล้วเนี่ยกูก็เหมือนว่ากูเป็นหัวหน้าด้วยกันเว้ยอะไรเงี้ยแล้วกูก็ไปแอบชอบเขาแล้วก็เหมือนว่ากูก็ไปบอกเขานะแล้วเขาก็ปฏิเสธกูประมาณ3 รอบ
3 รอบ
ใช่ได้คบกันตอนม.3
ได้คบด้วย
ได้คบตอนม
แล้วเราคบนาน
11 เดือน
ก็นานอยู่คิมิเนโตะ
君の虜になってしまえばきっと
กูเคยเมาแล้วกูมานั่งจ้องหน้าไอ้เหี้ยรั่วอะไร
อ่ะมึงถือแล้วเดี๋ยวกูจะเปิดภาพของคนที่มึงชอบอ่ะแต่ว่าไม่ออกกล้องแล้วมึงก็มองทั้งภาพแล้วกูอยากเห็นหน้ามึง
ได้ ต้อง feel ที่แบบอยู่คนเดียว
ถือห่างเลย
มันต้อง feel ที่แบบเราอยู่ไอ้เหี้ยกล้องหนักจังวะกล้องใหม่แย่ ไอ้นี่ขาตั้งใหม่ด้วย
ไอจีเขาชื่ออะไรนะ
ไม่คือ
อีกเฮ้ยมองกล้องสิตั้งใจมอง
คือมันต้องพูดเลยว่าหลายหลายเพลงที่แบบเป็นเพลงแอบชอบเพลงรักอะไรเงี้ยคือเวลาแต่งอ่ะเราใช้ feel ที่แบบว่า feel ที่เรามองเขาแล้วเรารู้สึกยังไงเอาอะไรมาเขียน
ส่วนใหญ่ก็ของเขานี่ก็แต่งให้เขานี่
ไม่ คือมันเป็นแบบว่าการแต่งเพลงอ่ะเราต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเราไม่อินกับมันกับสิ่งที่เราแต่งคนฟังเขาจะไปอินกับสิ่งที่เราแต่งได้อย่างไรเราก็เลยต้องแบบเปิดรูปเขาไปแล้วก็เลื่อนแล้วก็แต่ง
แล้วเขาก็จะบอกมาช้านะมึง
รู้หมดไอ้เหี้ย
ไม่รู้เขาไม่ดูหรอกมึงเชื่อกูดิ
มันดูไอ้เหี้ย
แล้วมึงก็เลยแกล้งตอบช้า5 นาที นาทีที่4นาทีที่4เอ้ยไอ้4 นาทีแล้วกูเตรียมโทรศัพท์แป๊บเฮ้ยตอบเลยดีกว่า
ใช่ เอาไอ้เหี้ย
แล้วเป็นไงแล้วเขาอะไรเอา แกล้งตอบช้าเขาหายไหม
หายเลย
อ้าวอันนี้เอาออกไหม
ออกขึ้นดูเลย
เอาไว้
รู้เลยไอ้เหี้ยมีอยู่คนเดียว
ใช่ ชื่ออะไรดีกว่า
น้องส้ม
โอเค
อ๋อที่บ้านเลยที่เลยนวะไปนะ
ไอ้สัตว์
ไอ้แบงค์ ทุกคนดูหน้าแบงค์ไว้ให้ดีๆนะครับ นี่ผมยื่นโทรศัพท์นี่ผมให้แบงค์ดูรูปอยู่ไอ้แบงค์ชอบคนที่ผมเปิดเมื่อกี้มาทุกคนคือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ เหมือนวันเผาเพื่อนมึงเคยคลั่งรักคนนี้ขนาดไหนวะ
อย่าเพิ่งมารักดีกว่าชอบ
ผมเคยไอ้นี่ไปเขาเหมือนเขาเคยมีแบบเคืองใจหรือว่าอะไรที่แบบว่ามันทำมันคลุมเครือฮะก็เลยเติมเงินให้แบงค์50 บาทมึงจำได้ไหม
อ๋อไอ้เหี้ยสัตว์คุยทั้งคืนเลย
เติม50 บาทให้กะคุยกันสัก 2-3 ชั่วโมงแม่งคุยกันไม่รู้กี่ชั่วโมง
เงินเสียไปแค่3 บาท
อ้าวเฮียค่ายไหนวะเนี่ยแต่เรื่องจริงโทรหาเราก็คุยกันยาวๆเลยแล้วก็นั่งยิ้ม
เน็ตก็มีกูก็งงว่าทำไมไม่โทรไลน์กัน
มึงเสียงประโยคไหนที่เขาพูดมาแล้วมึงจำอยู่ในใจมากที่สุด
เคมึงก็รู้
ประโยคไหนวะที่ไม่ใช่ไอ้อะไรมึงมาช้าไม่ใช่มีไหมมีประโยคอื่นไหม
มี
ที่แบบพูดแล้วมึงยังจำในแบบในเชิงดีนะ
ในเชิงดีอ่ะก็ประมาณว่าแบบเขา เขาก็ให้กำลังใจเราตอน แรกๆที่ยังไม่คลุมเครือคือตอนนั้นแบบ เฮียพูดไงให้มันอ้อมๆด้วย <laughs> ตอนนั้นที่แบบว่ามันยัง
มันยังเป็นไปได้เหรอ
ไม่คลุมเครือยังเป็นยังเป็นไปได้ยังไม่ได้แบบว่าเลือกอะไรให้สักทางเลยตอนนั้นเขาก็เราก็แบบว่าก็บอกเขาว่าเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาแบบว่าให้กำลังใจเราก็เฮียดีว่ะเฮียแม่งเจ๋วว่ะ
<laughs> ไม่ว่าอีกจะมีเด็กสักกี่คนอีกไม่เคยลืมคนนี้เลย
ไอ้ที่กูบอกมึงไอ้เฮียเอ้ยที่เมื่อคืนกูบอกอะเฮียสมมติว่าแบบกูถ้าแบบกูมีแฟนที่แบบกูแบบแฟนกูสวยแบบสวยมากแต่ถ้าแบบคนนี้เขาทักหากูอะเนี่ยเขาอยากคบกับกูกูเลิกเลยเว้ยกูเลิกทุกอย่างเลย
ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
แล้วมึงเอาแล้วมึงมีไหม
ชอบไปเฉย
ฮะ
นานมากนะนานแบบมันเป็นเรื่องราวที่นานมากๆของผมมันจะแบบเหมือนชอบเฉยๆชอบแบบชอบเฉยๆไม่ได้แบบ
ไม่ได้ข้างรักอะไรเงี้ย
ไม่ได้ขนาดนั้นแต่แบบว่าไอ้เหี้ยแชร์รูปเขาด้วย
แชร์ไหน
แชร์ลง IG อ่ะโคตรบ่อยอ่ะอยู่ช่วงนึงอ่ะ
อ๋อ
แบบบนหน้า
ลง story เหรอ
story เลยนานแล้วแต่แบบตอนนั้นกำลังไอ้นี่เลยกำลังสดๆกำลังสดๆเลยเพิ่งรู้จักอะไรอย่างงี้แล้วแบบน่ารัก
คนนั้นคนที่มึงให้ตอนนั้นกูไปทำงานใช่ป่ะใช่คนนั้นไหม ใช่คนนั้นไหม
คนไหน ไอ้แบ๊กคนไหน
คนที่มึงให้กูถ่ายรูปอ่ะ คนนั้นไง
ไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่
มึงจำได้เหรอ
จำได้คนนั้นไม่ใช่ไม่ออกก็เซ็นเซอร์เชื่อกูป่ะ
เซ็นเซอร์หมดเลย
เซ็นเซอร์ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
เฮ้ยเฮีย
ครึ่งเดียวพอครึ่งเดียวพอกูท้อว่ะ มันไม่เป็นไรหรอก
เวลาแบบเขาเต้นลง TikTok ไงเราแบบ
ไอ้เหี้ย
อันนี้มึงพูดเองนะ
มึงพูดเองนะ
อ้าวเฮีย TikTok มีคนเดียวบนโลกเหรอ
เขาเต้นไง
น้องจูนอันนี้ไม่ต้องเซ็นเซอร์น้องจูนชอบ
แล้วน้อง
นั่นไอ้เฮีย
เซ็นเซอร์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 คนตัดต่อแม่งรู้ตั้งแต่แรกกูที่กูถ่ายลง story เมื่อวานอะกูเอามาลงอันนี้แล้วไหมแต่ว่าเซ็นเซอร์ชื่อ
แล้วแบบไม่ใช่แค่ตอนแต่งเพลงเว้ยเวลาอัดอะอัดเพลงมันก็ต้องได้แบบได้ feel เว้ยครับว่าเข้าถึง feel เพลง
นึกถึงหน้าเขาดิเฮ้ย
ใช่ บางทีถึงขั้นที่แบบเปิดรูปเขาไปด้วยแล้วก็อัดไปด้วย
แล้วเราลองไลฟ์สดแป๊บหนึ่งไหม เอามาเราจะมาอ่านความเห็นแล้วก็เอาลงตรงนี้ใช่ไหมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเป็นคนที่เขารักเขาข้างเดียวเคยไหมเคยเป็นคนที่รักเขาข้างเดียว
เคย
ก็ยังเป็นอยู่ปะ
เป็นคนที่เขาไม่รัก ข้างรักเป็นแบบพี่นี่แหละ
ทุกคนนะมีคำถามที่แบบเกี่ยวกับว่าแบบว่าข้างรักมันเป็นยังไงบ้างไหมข้างรักเป็นโบเป็นหมาเหรอข้างรักเป็นไอโบเคยไหมเคยไหม
โบคือเฮียอะไรวะ
หมา
แล้วทำไมถึงเป็นหมา
น่าทำไมจะเป็นหมาวะยาฮูเป็นกู
ข้างรักเอ้ยนี่เลยใช่เลยข้างรักคือตกหลุมอย่างทุกทุยพูดเฮียอ่านนี่ลิ้นเละแล้ววะ
ข้างรักคือตกหลุมรักทุกอย่างที่เป็นเขาเขาจะทำอะไรก็น่ารักในสายตาเราหมดเลย
ใช่อันนี้เองก็พูดถูกบางทีคำด่าของเขายังน่ารักเลย
ใครเขาเคยทำแบบไม่ดีกับมึงเยอะๆไหมแบบหมายถึงว่าไม่คำว่าไม่คือหมายถึงด่าเลยอะไรเงี้ยแบบไม่เชิงว่าไม่ดีมากๆแต่แบบดีแบบนั่นแหละทำอะไรมาแล้วกูชอบหมดเลย
คือถ้าแบบว่าด่าเลยคือทุกครั้งที่เจอหน้ากันทักทายด้วยคำด่า
ซ้อมที่ซ้อมเดินมาสมมติกูเป็นมึงมึงเป็นเขา
อีกอีเหี้ยนี่แหละ
แล้วมึงทำหน้าไง
ยิ้ม
เฮ้ยจริงปะเนี่ยไม่ให้อะไร
พี่อีกเลิกรักเพื่อนคนนั้นยังใครพิมพ์วะ search เลย
<laughs>
จะได้จำหน้าไว้ทีหลังจะได้ไม่ตอบที่อื่น
พี่อ้ำแสดงความรักกับพี่อีกหน่อย
君の虜になってしまえばきっと。
เฮ้ยเฮียคิมิโนโตะ
พี่แสดงความรักกับหนูหน่อย
โอเคครับ
โอ้โห
เอาละฮะแขกรับเชิญของเราในตอนนี้นะครับก็คือน้องคุณแจมนะครับคลั่งรักอาการคลั่งรักเป็นยังไงครับสำหรับของคุณแจม
ก็เป็นหมาแล้วค่ะเพราะว่าแบบมันถูกทุกอย่างอ่ะเข้าใจปะคือเขาจะทำอะไรเขาจะกินข้าวก็ดูดีจะเดินไปไหนก็ดูดีคือถ้าเกิดผิดอ่ะก็คือถูก
โอ้ยไอ้นี่ไงคนที่ใช่ยืนเกาไข่เขาก็ชอบไอ้เหี้ยคลั่งรัก
แล้ว
พูดอีกก็ถูกอีกคือเข้าใจปะเหมือนเราตามเขาเป็นหมาเข้าใจปะคือเขาเป็นเจ้าของแต่กูเป็นหมาเข้าใจปะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับโบ
ก็หมาไง
ไอ้โบ้อะหมาแล้วเขาเรียกว่าไอ้โบ้กันไอ้เหี้ยมึงอะไอ้โบ้
หน้ามันโคตรเต็มจอ
อะไร สัตว์เข้าใจไหม
<laughs> สรุปเป็นไอโบหรือไอควายคะเออนี่เอาสรุปเป็นไอโบหรือไอควาย
มึงอะคือควายอีกแต่คนอื่นคือไอ้โบ้
ทำไมเป็นกูคนเดียวอ่ะที่เป็นควาย
มึงควายอะ
มึงก็ควายเป็นกูไอ้เหี้ยอ้าวควายไอ้เหี้ยวะ
ควายอะไร
ไอ้กูขอช็อตคิมินาโตะหนึ่งทีนะ
เอาจัดมา
อีก
ว่าไงครับ
โกนหนวดเถอะ
<laughs>
อีกมึงร้องเพลงให้กูฟังหน่อย
Give me a story going on
ไม่เอาไม่เอา อยากใส่คอนเวิร์สนะเข้าไปเตะหน้า
ก็ไปตีบหน้ามึงอะไรร้องเองเลยเหี้ย อันไหนไหนมึงอยากพูดอะไรเกี่ยวกับอาการคลั่งรักดีไหม
คลั่งรักเหรอโอเคถ้าเกิดเป็นกูใช่ปะสมมติว่าเขาชอบอะไรอ่ะกูก็จะศึกษาเว้ยเพื่อให้กูอะไปคุยกับเขารู้เรื่อง
หาเรื่องคุยกับเขาให้ได้เงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่กูเป็นคนที่ไม่เล่นกีฬากูเป็นคนที่ไม่เล่นบาสไม่เล่นอะไรเลยแต่พอรู้ว่าเขาชอบอ่ะกูศึกษาทุกอย่างเลยเพื่อที่กูอ่ะจะคุยกับเขารู้เรื่องเข้าใจปะ
ไอ้เหี้ยความรู้ทั่วไปเต็มตัวแล้วมั้งเนี่ยไอ้สัตว์
ความรู้เต็มหัวไม่มีผัวสักที
แล้วก็ มึงพูดอะไรออกมาอีก
ไม่หมายถึงตัวกูเองหมายถึงกูเอง
มึงต้องมีผัวแล้วมึงไม่
จะมาด่ากูไอ้เหี้ย
แล้วก็คือต่อให้แบบเขาจะรูปร่างแบบไม่ดีแค่ไหนอะแต่ถ้าเกิดมึงคลั่งรักเมื่อไหร่ก็คือหล่อดีเลิศ perfect ทุกอย่างเวลาเพื่อนพูดก็จะไม่ฟัง
เขาแบบเขาเหี้ยเงี้ยเขาเป็นคนเหี้ยแต่แบบเพื่อนเพื่อนก็บอกเฮ้ยมึงเขาไม่ใช่คนดีอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่จะไม่ฟัง
ใช่เพราะว่า
นั่นคือการคลั่งรักเหรอ
เราก็
เขาถูกเสมอ
อ๋อคือเราก็จะเอาแต่ตัวเองเป็นหลัก
ไอ้เหี้ยไม่
ใช่
เหมือนเอาแต่ใจเหมือนเอาแต่ใจนะ
ดีหรอก
กูว่าคลั่งรักกับโดนของมีเส้นบางๆกันอยู่
เหมือนเอาแต่ใจนะ
รักกูหลงกูไอ้เหี้ย
นะโม
นี่ไง
นะโมพุทธายะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใส่ของเหรอ
เฮ้ยกูมีฟิลเตอร์นั้นอยู่กูมีฟิลเตอร์นั้นอยู่รักกูหลงกูรักกูหลงหลงกูหลงไหลเพียงกูมองหาแต่กูมึงจำฝรั่งคนที่กูคุยได้ปะ
เดิน อ่า
อ่า
กูส่งเพลงนี้ไปจีบเขาไอ้เหี้ยตอนนั้นกูส่งเพลงอะไรไปวะมันเป็นรถแห่อะ
ส่งเพลงรถแห่จีบฝรั่ง เมียน้อยอ่ะเพลงนี้อ่ะเมียน้อยอ่ะเมียน้อยคอยรัก
อ๋อ
ใช่ปะ
ส่งเพลงจีหอยบ้าง ก็คือว่าตอนนั้นนะกูคุยกับคนฝรั่งเศสคนหนึ่งเขาอยู่ที่ปารีสใช่ไหมกูอะศึกษาเขาอย่างดีเลยนะเว้ยเพราะว่ากูก็ศึกษาหาข้อมูลว่ากูแบบในปารีสมีอะไรที่น่าเที่ยวบ้างอย่างนี้อย่างนี้ไงเขาก็เลยส่งเพ ลงชาติของฝรั่งเศสมาให้กูฟังแล้วเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะกูก็ส่งเพลงชาติให้เขาฟังเสร็จเลิกคุยกับกูเลยค่ะอีสัตว์อีดอกกูแบบ
ต่อไปนี้นะครับ
อีกแล้ว นกอีกแล้ว
ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใดที่จะจีบใครนะครับลองส่งเพลงจีหอยไปดูเพื่อได้
เชื่อพี่เชื่อพี่ส่งเพลงจีหอยเชื่อพี่นกทุกคน
กูว่าอาการพวกคนคลั่งรักมันไม่ค่อยเกิดขึ้นกับผู้ชายเลยส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงกูรู้สึกได้
กูว่าใช่ไอ้เหี้ยถ้าเกิดกูโดนใครหยอดนิดนึงไอ้เหี้ยกูตามเขาเลยนะกูเป็นไอโบ้เลยนะตอนนี้กูเป็นไอโบ้เลยนะตอนนี้
ลองดิ ไอ้ยิกหยอดดิ
แจมคือถ้าแจมไม่สบายอ่ะแจมไปโรงพยาบาลธรรมดาไม่ได้นะเว้ย
ทำไมวะ
มึงต้องไปศรีธัญญาเพราะว่ามึงอ่ะน่ารักเป็นบ้าเลย <laughs> ไอ้เหี้ย ศรีธัญญากูหายไปเลย ไอ้เหี้ย
ถ้าสมมุติว่ามึงจะจีบคนด้วยเพลงเพลงหนึ่งอ่ะมึงจะจีบเขาด้วยเพลงอะไร
อย่าบอกให้รู้
เพียงได้รอยยิ้ม
ไอ้เหี้ยมึงขายของเหรอ
เปล่าไอ้จริงๆไอ้เหี้ย
คือเพลงอย่าบอกให้รู้คือกูทำมาเพื่อสิ่งนั้นจริงๆเว้ยขายของ
เหี้ยขายของไอ้สัตว์
เอ้ยเอานี้แบบเอาแบบ
ไอ้เหี้ยกูก็พูดจริงๆนะถ้ากูจะจีบกูพูดจริงนะ
กูแบบไม่ ได้ขายของเลยอันนี้คือพูดจริงเพราะอ่ะมึงก็รู้ว่ากูชอบเจนกูแต่งเพลงนี้เพื่อที่จะบอกเจนว่ากูชอบเขาถูกไหมไอ้เหี้ยกูเริ่มเดือดแล้วไอ้สัตว์กูแต่งเพลงอยากบอกให้รู้เพื่อที่กูจะบอกว่ากูชอบเจนอยากบอกให้รู้มีคนคนนึงแอบรักเธอ ช่างแม่งมัน มึงเอาลงไปเลยไอ้สัตว์เหี้ยขี้สงสัยจังไอ้สัตว์
พูดจริงว่าเอา พูดจริงไหมพูดจริงไหม
เอาแค่เท่านี้ลง <laughs> ก็คือเพลงนี้คือใครใครเขาก็รู้ว่ากูแต่งเพื่อที่จะบอกเจนว่ากูชอบเจนกูชอบเจนกูชอบเจน
อยากบอกให้รู้มีคนคนหนึ่งแอบรักเธอ อย่าทำให้เพ้อละเมอไปไกลนะขอที น่ารักอย่างนี้ได้เป็นแค่เพื่อนคงไม่ดี
ชอบเขา
งั้นเอาอย่างนี้มาเป็นแฟนกันไหมเธอ
กูชอบเจนเพลงอยากบอกให้รู้ ก็เพราะรอยยิ้มของเธอที่ทำให้ฉันหวั่นไหวก็เพราะกูดูรูปเขาแล้วกูนี่ไง
น้องๆค่ะพี่อกหักค่ะพี่อีกไม่รักพี่
<laughs>
มึงดูคอมเมนต์ดิคนจริงคลั่งรักแล้วหนึ่ง ที่เราคุยกันมาเซ็นเซอร์ชื่อกันมาตลอดเพื่อ
อันนี้เอาอารมณ์แค่ตรงนี้ไงเพราะว่ามันเรื่องเขารู้กันหมดแล้วไง
อ๋อเฉพาะท่อนเพลง
ท่อนเพลง
ท่อนอื่นยังไม่รู้
ท่อนอื่นไม่รู้
ทุกคนครับไม่ว่าทุกคนจะมีความรักแบบไหนต่อไป ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรเอาเป็นว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเล่าในวันนี้คือมันเป็นอาการแบบเล็กๆน้อยๆผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องมีรักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรของ Tattoo Colour บ้างแหละวะนั่นแหละเฮ้ยคุยกับกูบ้างดิกูเหงาอ่ะเหี้ย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอาร์ตด้วยนะครับ
แล้วเรื่องที่เล่าไปวันนี้จริงไหม
จริงครึ่งหนึ่ง
ใช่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 จริงครึ่งเดียวจริงครึ่งหนึ่งพอครึ่งหนึ่งไม่จริงครับ
จริงครึ่งหนึ่ง มันเป็นคอนเทนต์
เป็นคอนเทนต์
เราก็ต้องทำให้มันสนุกสนาน
มึงเคยแบบว่าเตรียมเซอร์ไพรส์เขาไหมตั้งใจจะเซอร์ไพรส์บอกเขาเลยมีไหมมีไหม
มีนะก็มีแต่ว่าถ้าฉันพูดแล้วเธอจะหายไปก็ไม่พูดดีกว่า
โอ้โห แล้วเขาตอบมาว่าอะไรว่าไม่ได้คิดอะไร
ถ้าฉันพูดแล้วเธอไม่เหมือนเดิม
ก็
ก็ไม่พูดดีกว่า
<laughs> แล้วก็แอบรักแบบนี้
แอบรักแบบนี้ถ้าดีก็บอกเราต้องเสียใจ
สำหรับคลิปนี้นะครับขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับเอาเจอกันคลิปต่อไปไปบ๊ายบาย